โอเคครับ ก็วันนี้นะผมมีไอดีสวยนะครับ มาขายให้ราคาแบบโคตรถูกเลยนะ ก็ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เพชรทองอยู่ในระบบ Android นะ ก็มีตามคลิปนี้เลย การ์ดนะครับ มีตัว เลนน่าชุดว่ายน้ำ มีชูชู มีเนว่านะครับ มีลิโกะ เนวนาปุก อัตลัน การ์ดมีประมาณนี้นะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ สำหรับใครที่ งบน้อยๆนะครับ อยากจะหาไอดีไปเล่นไปปั้นต่อ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะ ก็ราคาถูกนะครับ คุ้มมาก สำหรับใครที่สนใจ จะขายไอดีก็ก็สามารถทักเข้ามาได้นะ ผมรับซื้อตลอดนะครับ อันนี้จะเป็นจี้ข้างล่างนะ นี่จี้มีประมาณนี้เลย สวยๆเลย หมวกสงกรานต์ เป็นน้อบอกเกาะนะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีแปลนน้องฟ้าด้วย ตัดนางฟ้า โอ่งดูด ป้ายไม่ขายนะครับ จีออฟสวยมากเลย พร้อมเล่นเลย มีบัตรเชิญปาร์ตี้ด้วย แล้วก็หลุมดำแม่นยำนะครับ อ่า มีประมาณนี้เลยนะ ต่อไปเป็นลูกเต่านะครับผม อ่า เต่าเยอะ ก็ใครที่สนใจซื้อนะครับ ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ้ Facebook กับแฟนเพจนะครับไว้ ใครจะซื้อก็ทักเข้ามาได้เลยนะ